สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามานี่นะคะ เป็นรูปปั้นพระครูปะกำนะคะของ จังหวัดสุรินทร์นะคะ อยู่ที่ บ้าน หมู่บ้านช้างนะคะ บ้านตะกลาง นี่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวพาเดินดูเดินชม นี่ นี่จะเป็นช้างตระกูลที่สอง นี่นะคะ ก็จะเป็น ตระกูล ช้าง แต่ละตระกูลนะคะ ไป นี่จะเป็นตระกูลที่สี่ ตระกูลที่ห้านะคะ มีทั้งหมด สิบ ตระกูลด้วยกัน นะคะ